ก็สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง ก็เจอกันอีกคลิปหนึ่งพี่น้องเอ้ย ก็คลิปนี้ก็พามาหาเลาะเบิ่งนาคือเก่าแหละ ก็พอดีว่ามี เอฟ ซี ถามเข้ามา เพิ่นบอกว่าก็น่าจะเป็นไอ้ชาวนามือใหม่พี่น้อง เพิ่นก็ยังบ่แน่ใจว่าจะใส่ปุ๋ยนี่ ใส่ปุ๋ยข้าวนี่ กี่กิโลกรัมต่อไร่ดี อืมก็คือพี่น้อง จากที่ผมใส่นะ จากที่ผมใส่ เออ ที่เป็นค่าเฉลี่ยกลางๆนี่ก็ตามหลักวิชาการพร้อมมาแหละ เออ ก็ยี่สิบห้าถึงสามสิบกิโลกรัมต่อไร่พี่น้อง เออ ก็ประมาณ คิดง่ายๆคือกระสอบหนึ่งกระสอบหนึ่งห้าสิบกิโล ใส่ได้สองไร่นั่นแหละพี่น้อง เออ เพราะมันยี่สิบห้าถึงสามสิบกิโลกรัมต่อไร่ เออ แต่ก็อาจจะใส่มากกว่านี้พี่น้อง หรือ หรืออาจจะใส่น้อยกว่านี้ก็ได้พี่น้อง เออ เพราะฉะนั้นนี่ พี่น้องต้องเบิ่งดูเบิ่งหน้างานเป็นหลักพี่น้อง คือกันกับนานี่เห็นบ่ นาก็มีที่เหลืองบ้าง แล้วก็ที่เขียวบ้าง แม่นบ่ เพราะฉะนั้นนี่เวลาเราใส่นี่ เราจะไปใส่เท่าๆกันก็ไม่ได้ เออ บางนามันก็เขียวปึ๊ดหมดเลยแม่นบ่ บางนามันก็เหลืองทั้งหมดเลย เพราะฉะนั้นนี่ใส่ปุ๋ยนี่พี่น้อง ผมไม่อยากให้ยึดหรอกว่ากี่กิโลกรัมต่อไร่ อืม เอาเป็นว่าไอ้หลักวิชาการเพิ่นบอกว่ายี่สิบห้าถึงสามสิบกิโลกรัมต่อไร่ แต่ผมอยากให้พี่น้องนะดูความเป็นจริงพี่น้อง ดูความเป็นจริงเป็นหลัก เออ ว่าข้าวเราเนี่ยมันเขียวอยู่ไหม หรือว่ามันเหลือง เออ แต่ถ้ามันเหลืองนี่ มันเหลืองอยู่นี่ เฮาก็อาจสิใส่หลาย เออ แม่นบ่ อาจจะใส่เยอะหน่อย เออ แต่ถ้าตรงไหนที่ข้าวมันเขียวอยู่แล้วนี่ เราก็อาจจะใส่น้อยหน่อย เออ ใส่ห้ากิโลกรัมต่อไร่ หรือว่าสิบกิโลกรัมต่อไร่ก็ได้พี่น้อง เออ ต้อง ต้องเบิ่งหน้า ต้องเบิ่งดูหน้างานเป็นหลักพี่น้อง เออ ถามมา ถามผมมาบอกว่าใส่กิโลกรัมต่อไร่นี่ มันจะได้ผลผลิตสูงนี่ ผมก็ตอบบ่ถูกพี่น้อง ผมก็ตอบไม่ถูก <laughs> อืม เพราะว่าหยัง เพราะว่าผมก็ไม่รู้ว่านาของคุณนี่ มันสวยขนาดไหน เออ แม่นบ่ ดินนี่มันดีขนาดไหน เออ มันเป็นดินร่วนหรือดินทราย หรือว่า หรือว่าคุณได้ปรับปรุงดินสักแค่ไหน แม่นบ่ ได้ใส่ขี้งัวใส่ขี้ควาย หรือว่าใส่ปุ๋ยรองพื้นสักแค่ไหน อันนี้ผมก็บ่รู้ไง ผมก็เลยตอบ ตอบ ตอบแบบเป๊ะๆบ่ได้พี่น้อง เออ ถามมาถามเจาะจงว่า พี่เฮ็ดนานี่ใส่กี่กิโลกรัมต่อไร่ เออ มันจั่งได้ผลผลิตสูง มันจั่งได้ผลผลิตดี ผมก็ตอบบ่ถูกดอก <laughs> เออ เออ เพราะว่ามัน มันไม่เห็นหน้างานนะพี่น้อง มันบ่เห็นหน้างาน เอาจั่งซี้ สำหรับพี่น้องชาวนามือใหม่นี่ อยากให้ทำนาปีแรกนี่อยากให้ยึดยึดค่าค่ากลางไว้พี่น้อง ยึดค่ากลางไว้ อืมก็เหมือนตามไอ้กรมวิชาการเพิ่นบอกมานั่นแหละ ก็เฉลี่ย อันนี้เฉลี่ยนะ ยี่สิบห้าถึงสามสิบกิโลกรัมต่อไร่อืออาจจะใส่น้อยกว่านี้ก็ได้พี่น้อง อาจจะใส่น้อยกว่านี้ก็ได้หรือว่าอาจจะใส่เยอะกว่านี้ก็ได้ เออเบิ่งเบิ่งข้าวเราอีกเทื่อหนึ่งเออดูข้าวเราอีกเทื่อหนึ่งเออบ่แม่นว่า เอ้ย เขาบอกว่าให้ใส่ ยี่สิบห้า สามสิบ ยี่สิบห้าถึงสามสิบกิโลกรัมต่อไร่เลยก็ไปใส่ตามเขามันมันบ่แม่นพี่น้องมันไม่ใช่เออเพราะว่ามันนาแต่ละคน ดินแต่ละคนมันก็คุณภาพมันก็บ่คือกันเนาะเออแม่นบ่เพราะฉะนั้นนี่เบิ่งข้าวเราพี่น้องพยายามสังเกตต้นข้าวของเราเป็นหลักเลยเออถ้ามันแคระแกร็นเหมือนแบบนี้ แบบนี้ไอ้เหลืองๆเนี่ยมันเหลืองอยู่มันบ่ได้เขียวแล้วก็ใบมันไม่ได้ยาวเฟื้อยนะพี่น้อง อันนี้เราก็ใส่เยอะหน่อยเออใส่ไปสักสามสิบกิโลกรัมต่อไร่ก็ได้อืมแม่นบ่คือปีแรกนี่ ผมเชื่อพี่น้อง ผมเชื่อทุกคนปีแรกนะมัน มันมันไม่มีใครประสบผลสำเร็จดอก อืมฟลุกเฉยๆเนี่ยพี่น้องเรื่องฟลุกๆเฉยๆถึงจะประสบความสำเร็จเออแต่ถามว่ามันก็เสมอไปไหมที่จะไม่ประสบความสำเร็จมันก็บ่เสมอไปพี่น้องเออเพราะว่าอิหยังผมถึงว่าจั่งซี้ก็เพราะว่าคือสมมุติว่าเราทำนาปีแรกเราไม่รู้เราไม่รู้ว่าน้ำมันมาตอนไหน เราไม่รู้ว่าดินมันเป็นยังไงแม่นบ่ล่ะคือเราก็ลองผิดลองถูกตอนผมทำนาก็เหมือนกันพี่น้องผมเฮ็ดนาก็สองสามปีแรกก็ก็ยังจับจุดบ่ถูกอือเพราะอิหยังหนึ่งดินฟ้าอากาศเราก็ไม่รู้ว่ามันมาเร็วหรือมาช้า แม่นบ่สองนี่ เราก็ไม่รู้ด้วยว่าดินตรงไหนมันดี ตรงไหนมันไม่ดีเราบ่รู้ไงเราก็ใส่ไปมั่วๆพร้อมๆกันเลย ใส่เสมอกันไปเลยเออมันกลายเป็นว่าตรงไหนที่มันต้องการปุ๋ยเยอะๆแต่มันกลับได้ปุ๋ยน้อย แต่ตรงไหนที่มันต้องการปุ๋ยน้อย เรากลับให้มันเยอะมันมันก็เลยแบบ มันก็เลยแบบมีผิดบ้างถูกบ้างพี่น้อง ปีแรกธรรมดาพี่น้องเออปีแรก แต่คือผมจะแนะนำเป็นค่ากลางพี่น้องก็คือ ตามหลักวิชาการเพิ่นบอกนั่นแหละก็ยี่สิบห้าถึงสามสิบกิโลกรัมต่อไร่ใส่แบบนี้ไปก่อน อืมแล้วเราก็ดูทีนี้ เราก็ดูสังเกตดูประมาณสักสิบห้ามื้อนะพี่น้องเราก็สังเกตเบิ่งว่าข้าวเราเป็นแนวใดข้าวเราโพดปุ๋ยบ่หรือว่ามันใส่ปุ๋ยน้อยโพด เดี๋ยวมันเดี๋ยวข้าวมันจะฟ้องเรามาเองพี่น้องเออหมั่นสังเกตหมั่นไปนาดู๋ๆนะพี่น้องเออเดี๋ยวเดี๋ยวเราจะรู้เองอืมปีแรกไม่เป็นไรพี่น้องเออยึดตามหลักวิชาการไว้ก่อนยี่สิบห้าถึงสามสิบกิโลกรัมต่อไร่เออแต่หน้างานก็พี่น้องก็ไปพิจารณาดูอีกทีหนึ่งพี่น้องเออก็ประมาณนี้พี่น้องไม่มีอะไร เล่าสู่กันฟังอืมเฮ็ดนาบ่มีสูตรตายตัวดอกพี่น้องอืมก็เอาไปพิจารณาดูทำนาปีแรกลองผิดลองถูกไป เออไม่ว่ากันเนาะก็คือว่าละปีนี้ก็หม่องแล้งก็แล้ง หม่องท่วมก็ท่วมเด้ปีนี้นะมันเป็นจักแนวใดล่ะเอลนิโญลานิญาอิหยังจักแนวใดดอกนี่ เออเขาบอกว่าลานิญาปีนี้ก็ เบิ่งว่าหม่องหม่องแล้งก็แล้งแม่นบ่ หม่องท่วมก็ท่วมมันก็เลยจักตัวใดลานิญาจักตัวใดเอลนิโญนะเออ สภาพดินฟ้าอากาศมันก็บ่แน่บ่นอนพี่น้องเอ้ย เออก็คือว่าอาชีพชาวนาเราสู้กันไป เออโอเคคลิปนี้ก็ประมาณนี้ สวัสดีครับผม